วย ช่วยจุกด้วย คุณครูให้เขียนเรียงความเกี่ยวกับเอลนิโย จุกไม่รู้ว่าคืออะไร
งั้นมานั่งนี่ เดี๋ยวลุงจะเล่าให้ฟัง
โดยปกติแล้วเหนือน่านน้ำมหาสมุทรแปซิฟิกเขตร้อน จะมีลมค้าตะวันออกพัดปกคลุมเป็นประจำ ลมนี้จะพัดพาผิวหน้าน้ำทะเลที่อุ่นจากทางตะวันออก บริเวณชายฝั่งประเทศเอกวาดอร์ เปรู และชิลีตอนเหนือ ไปสะสมอยู่ทางตะวันตก ชายฝั่งอินโดนีเซียและออสเตรเลีย ทำให้บรรยากาศเหนือบริเวณแปซิฟิกตะวันตก มีความชื้นเนื่องจากขบวนการระเหย และมีการก่อตัวของเมฆและฝน บริเวณตะวันออก และตะวันออกเฉียงใต้ของเอเชีย รวมทั้งประเทศต่างๆ ที่เป็นเกาะอยู่ในแปซิฟิกตะวันตก ขณะที่ทางตะวันออกของแปซิฟิกเขตศูนย์สูตร มีการไหลขึ้นของน้ำเย็นระดับล่างขึ้นไปยังผิวน้ำ และทำให้เกิดความแห้งแล้งบริเวณชายฝั่งอเมริกาใต้ แต่เมื่อลมค้าตะวันออกมีกำลังอ่อนกว่าปกติ ลมที่พัดปกคลุมบริเวณด้านตะวันออกของปาปัวนิวกินี จะเปลี่ยนทิศทางจากตะวันออกเป็นตะวันตก ทำให้เกิดคลื่นใต้ผิวน้ำพัดพาเอามวลน้ำอุ่นที่สะสมอยู่บริเวณแปซิฟิกตะวันตก ไปแทนที่น้ำเย็นทางแปซิฟิกตะวันออก เมื่อมวลน้ำอุ่นได้ถูกพัดพาไปถึงแปซิฟิกตะวันออก บริเวณชายฝั่งประเทศเอกวาดอร์ ก็จะรวมเข้ากับผิวน้ำ ทำให้ผิวหน้าน้ำทะเลบริเวณนี้อุ่นขึ้นกว่าปกติ และน้ำอุ่นนี้จะค่อยๆแผ่ขยายพื้นที่ไปทางตะวันตก ถึงตอนกลางของมหาสมุทร ส่งผลให้บริเวณที่มีการก่อตัวของเมฆและฝน ซึ่งปกติจะอยู่ทางตะวันตกของมหาสมุทร เปลี่ยนไปอยู่ที่บริเวณตอนกลาง ฝั่งประเทศเปรูและเอกวาดอร์ จึงมีฝนตกมากกว่าปกติ ในขณะที่ออสเตรเลีย อินโดนีเซีย ซึ่งเคยมีฝนมาก จะมีฝนน้อย และเกิดความแห้งแล้ง
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมอุตุนิยมวิทยา เอ เอ็ม Stereo ความถี่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเฮิรตซ์ จากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการอากาศบ้านเราค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยา เพื่อประชาทั่วถิ่นปลอดภัย
แจ้งข่าวสารพยากรณ์ทั้งหนาวร้อนเราเตือนให้พายุใดเข้ามาแจ้งพลัน
ตรวจอากาศการบินเพิ่มพูน
ศูนย์เรดาร์ดาวเทียมเฉิดฉาย
แผ่นดินไหวได้รู้ทันคลื่นทะเลกระทบพลัน
เร่งประสานหน่วยงานทันใด
ประชาชน นั้นเป็นหลัก
ร่วมใจพักทำหน้าที่มีวินัย
งานบริการคือหัวใจ
ทุ่มเทให้ด้วยใจศรัทธา
เราเป็นลูกกรมหลวงชุมพร ทรงดับร้อนให้ปวงประชา
มุ่งสืบสานปณิธานปรับปรุงงานพัฒนาสร้างศรัทธาเพื่อประชาชน กรมอุตุนิยมวิทยา เพื่อประชาทั่วถิ่นปลอด
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รับฟังรายการของสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมอุตุนิยมวิทยากระจายเสียงในระบบ เอ เอ็ม หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเฮิรตซ์ค่ะคุณผู้ฟังที่รับฟังทาง เอฟ เอ็ม ทั้งห้าแห่งตลอดจนที่รับชมทางถ่ายทอดสดทางเพจ Facebook Weather Radio อยู่ในขณะนี้ค่ะขอต้อนรับคุณผู้ฟังผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการอากาศบ้านเรานะคะประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกในช่วงเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงค่ะอยู่กับดีเจพินพินชนานันท์จันเทศรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะท่านผู้ฟังส่วนทีมงานวันนี้ค่ะ Facebook Live นะคะน้องเบ้นกิติชาญชนยุทธควบคุมเสียงรับโทรศัพท์ค่ะดีเจอีทอำนาจจินดาพรหมนะคะและที่สำคัญค่ะมาติดตามลักษณะอากาศกันนะคะน่าสนใจเหลือเกินนะคะจะเข้าหนาวแล้วยังมีฝนฟ้าคะนองเปรี้ยงปร้างอยู่เลยอยู่ทุกพื้นที่เลยนะคะสถานการณ์ตอนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะมาติดตามกับ พี่ตูนชัยชาญสิทธิวรนันท์นะคะผู้อำนวยการส่วนพยากรณ์อากาศกลางค่ะสวัสดีค่ะพี่ตูนค่ะ
ครับ สวัสดีครับน้องพินและท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านด้วยนะครับ
ค่ะลักษณะอากาศเป็นอย่างไรบ้างคะเมื่อคืนเมื่อเช้ามืดนะคะเปรี้ยงปร้างมานะคะยังมีฝนโปรยปลายอยู่เลยค่ะพี่ตูนคะ
<laughs> ครับผมก็เนื่องจากว่าไอ้ความกดอากาศสูงที่เคยปกคลุมบ้านเราตอนนี้นะครับ
ค่ะ
เขาก็ได้ขยับไปทางด้านทะเลจีนใต้มากยิ่งขึ้นนะครับนะฮะ
ค่ะ
ก็เลยทำให้เนี่ยถ้าดูจากแผนที่อากาศแค่ใครอยู่หน้า Facebook Live นะครับก็เห็นแล้วว่าริมความกดอากาศเขาเอียงไปทางด้านตะวันออกไปทางเวียดนามลาวแล้วก็ทางด้านทะเลจีนใต้นะครับก็เลยทำให้มีลักษณะของลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่เข้ามาในช่วงตั้งแต่เมื่อคืนแหละก็เลยทำให้มีฝนตกในตอนเช้ามืดนะฮะ
ค่ะ
ลงมาก็เลยทำให้อ่า ก็เหมือนกับว่า ฟ้าคะนองด้วยนะครับตัวนี้ก็เลยทำให้มีฝนทั้งฝนและก็ลมแรงที่อาจจะมีบางพื้นที่ได้นะครับผมนะฮะ
ค่ะ ค่ะในแผนที่อากาศนะคะเราจะเห็น หย่อมตัว L เต็มเลย
อือฮึ
ค่ะ แล้วมีอะไรเด่นไหมคะตัว
อ่า
L เต็มแบบนี้
L เด่นไหมก็คือถ้าเราดูแล้วเนี่ยร่องมันเหมือนว่าขาดไปนะฮะขาดช่วง
ล่องหายไปไหน
ร่องมันขาดนะฮะเขาว่าร่องมันขาดถ้าเราเห็นอยู่ทางด้านฟิลิปปินส์ตอนใต้เนี่ยเราเห็นว่าลมมันเรียงตัวกันสามตัวไอ้ตัวนั้นก็คือแนวร่องนะครับ
ค่ะ ค่ะ อื
ถ้าไปดูไปภาพถ่ายดาวเทียมที่มันรูปใหญ่ๆหน่อยนะครับที่กินพื้นที่ตรงนี้เราก็จะเห็นเป็นแนวเมฆเป็นเส้นอยู่ตรงนี้แล้วก็ขาดช่วงไปตรงกัมพูชาเวียดนามตรงนี้ของเราแล้วก็จะมาตรงอินเดียนะเพราะฉะนั้นในตอนนี้ร่องทางบ้านเราชัดไหมมันไม่ชัดแต่มันอ่อน
ม ค่ะ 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 ร่องอ่อน
อ่อน
ร่องมรสุมอ่อน
ถ้าเราลากเนี่ยถ้าเราลากเราก็จะเห็นว่ามันยังพาดอยู่ภาคใต้นี่แหละแต่ร่องมันอ่อน
ค่ะแต่มองตามแนวตัว L ใช่ไหมคะ
ลงตามแนวตัว L แล้วไอ้ขอบที่ริมที่มันแทงลงมามันจะอยู่ใต้แถวนั้นแหละนะครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะ
นะไอ้ตัวนี้มันอ่อนมากดังนั้นไอ้ประเทศไทยตอนบนเองเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของลมลมพัดสอบของลมตะวันออกอ่าลมตะวันออกจนถึงลมใต้ตรงนี้นะครับเป็นบางช่วงของเวลาซึ่งในช่วงนี้เป็นลมอ่อนนะฮะ
ค่ะ ลมอ่อนแบบนี้ก็พัด พัดความชื้นมา
มาเรื่อยๆแล้วก็จะมีช่วงนี้ก็เป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ลมใต้ที่พัดเข้ามา
ค่ะ
พนำความชื้นเข้ามาสู่บ้านเรา
ค่ะ ก็ทำให้
ซึ่งไอ้ตัวนี้ก็เลยทำให้บ้านเราเองเนี่ยความชื้นยังดีอยู่ฝนยังมีได้อยู่นะฮะฝนยังมีได้ยังไม่ได้ขาดหายไปยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเนี่ย
ค่ะ แต่วันนี้เราให้ทางภาคใต้ยังมีฝนหนัก แล้วก็ทาง ทางภาคตะวันออก ก็คือตัวการตัวแปรที่ตัวหย่อมโลนี้ใช่ไหมคะ
อ่าภาคใต้ก็เป็นลมตะวันออกที่ปกคลุมนี่แหละนะเพียงแต่ว่าไอ้ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอ่ะมันอาจจะมีลมที่ตีขึ้นมาจากอ่า equatorial หรือว่าเส้นศูนย์สูตรนะผ่านหัวเกาะสุมาตราลงไปทางด้านช่องแคบมะละกามีลักษณะของลมสอบที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไอ้ตัวนี้เราก็จากภาพถ่ายดาวเทียมเราก็เห็นกลุ่มเมฆเนี่ยมันอยู่ในช่องแคบช่องแคบมะละกาเนาะที่เราเรียกกันนะฮะไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะก่อตัวแล้วก็มีฝนที่เกิดขึ้นทางด้านของอ่ากระบี่ตรังสตูลตรงนั้นน่ะก็จะมีได้นะครับผม
ค่ะ ค่ะ ทางใต้
นะฮะ
ทางใต้แต่ว่าก็ให้มีหนักอยู่นะคะ
ใช่มีหนักอยู่เป็นบางพื้นที่
ค่ะ
ส่วนในภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกนี่แหละนะครับหรือพูดง่ายๆคาถาความไปเนี่ยที่เราเห็นหย่อมโล
ค่ะ หย่อมโล
เห็นไหม
ค่ะ
ถ้ามองไปอันดับกลางเราก็จะมองเห็นเป็นคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกพอไอ้คลื่นโลมันผ่านไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นลมตะวันออกที่ช้อนส่งท้ายของโลตัวเนี้ยที่ออกไปเนี่ยลมมันส่งท้ายก็จะเป็นลมตะวันออกมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตลอดแต่ว่าไฮตัวนี้มันไม่ได้แรงและลมตะวันออกที่มาตรงนี้มันก็ไม่แรงมันเลยทำให้ว่าในช่วงของกลางวันหรือตอนเย็นเนี่ยจะเป็นลมบกลมทะเลที่เข้ามาแทรกสอดได้อย่างกรุงเทพมหานครปริมณฑลใกล้ทางสมุทรปราการสมุทรสาคร
อื มค่ะ ค่ะ
นะมันก็จะเป็นลมใต้ที่ขึ้นไปได้ไอ้ทางชายฝั่งภาคตะวันออกหรือภาคใต้ฝั่งตะวันออกเองเนี่ยก็จะเป็นลมตะวันออกนะ
ค่ะ
ภาคใต้ภาคตะวันออกก็จะเป็นลมเซาท์หรือเซาท์อีสที่เกิดขึ้นภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็จะเป็นลม
ค่ะ ลมหลายฝ่ายเหลือเกิน
ลมตะวันตกที่เข้ามาได้อย่างเงี้ย
ลมหลายด้านเลยกัน
มันก็เลยลมหรือว่ามันอยู่ใกล้ชายฝั่งไงลมทะเลมันจะมีผลกระทบด้วยเพราะลมมันอ่อนมันมันไม่ใช่ลมทิศทางลมเมนมันอาจจะไม่อาจจะแปรผวน
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะปัจจัยเหล่านี้นะคะ
นะ
จึงทำให้บ้านเรายังมีฝน
ใช่ใช่ใช่
นะคะ ก็แบบไม่แห้งสักที อากาศเย็นมายังมาไม่ได้สักที
ยังมาเหมือนกันแต่ไม่ได้มาแบบแห้งอะฮะ
อ๋อมันความชื้นนะคะ
มันมาแบบชื้น
เดี๋ยวขออนุญาตเบรกไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ขออนุญาตไปรับสายคุณพรชัยจากพระรามห้าก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพรชัยคะ
ฮัลโหลสวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
<laughs> อ่าสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ใส่เสื้อสวยทั้งคู่เลยวันนี้นะฮะที่อาจารย์ใส่เสื้อสวยมากเลยนะครับ
เด่นเลยเนาะ
<laughs>
พี่ชัยชาญเด่นเลยวันนี้
เดี๋ยว
ขุดจากกุมาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ไม่ได้ใส่นานนะตัวเนี้ย
ค่ะ เชิญค่ะ คุณพรชัย
โอเคก็ไม่ตอนสิบเอ็ดโมงฝนโอ้มาครึ้มเลยนะครับกรุงเทพนะ
ครับ
หลายพื้นที่เลยค่ะ กรุงเทพมหานครช่วง
ประมาณสิบเอ็ดโมง
ตั้งแต่ช่วงเช้า ช่วงสายๆมาแล้วนะคะ
ใช่
วันนี้ก็มีตลิ่งชันกรุงเทพนนทบุรี นครปฐม สมุทรสาคร
ฝั่งธนบุรีโดนโดน
อืม
ฝั่งธนบุรีได้รับผลตุ้มต่ำเลยจะมาฝั่งธนใช่ไหม
ค่ะ นี่ก็เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะ
<laughs>
ที่รายงานเข้ามามีเขตทวีวัฒนาติ่งตลิ่งชันค่ะ
แต่ว่า ป้าปา แต่ว่าไม่ตตีสองนี่มีมีที่กรุงเทพออกนะว่าระดับสามไม่ไม่ถึงระดับห้านะครับ
อืม
ไม่หนัก
ค่ะ
ครับ
เอจะมีหนัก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 มั้ยไหม แบบว่าทิ้งทวนไหมครับแต่ว่า
จะทิ้งทวนไหมพี่ตูน
น่าเป็นฝนตกกรุงเทพ
หนักๆทิ้งทวนอ่ะ มันต้องเป็นการคอนทัสของอากาศเย็นกับอากาศ เอ่อร้อนนะนะตอนนี้ของเราคือเราก็เห็นว่ากลางวันในกรุงเทพเองปริมณฑลเองอะร้อนเนาะ
ร้อน ร้อนแล้ว
แดด
ค่ะ
แดดดีแดดดีแดดดีนะ
ค่ะ
ถ้าจะมี
วันแรก วันสุดท้ายนี่วันสุดท้ายนี่โดยส่วนใหญ่จะมีฝนหนักๆไหมฝน
ก็ อ่าปกติอะนะปกติอะในฤดูกาลเนี่ยเราต่อฤดูกาลที่มันจะเปลี่ยนฤดูกาลเนี่ยก็จะมีก็เรียกว่าฝนสั่งฟ้าเนาะก็จะเปรี้ยงป้างเปรี้ยงป้างอะไรเงี้ยได้
ค่ะ
โอ้โหนี่ฝน
อืม
นี่ฟ้าฮานอยจะหนักมากเลยครับพี่อาจารย์
ใช่
ค่ะ
เราต่อฤดูกาลจะเป็นอย่างนั้น
มาเปลี่ยนปานเป็นปานแล้ว
ใช่และอะไรนะ
เปรี้ยงป้างระยะเยระยะแรก
อืมช่วงนี้อะไรนะออกพรรษาวันไหนนะ
ยี่สิบเก้าเปล่าเอ่ย <laughs> เอาภาษามาไหนสายหัว
ออกพรรษาวันไหนนะ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าค่ะยี่สิบเก้า
อ่านั่นแหละ นั่นแหละ
ค่ะ
มันเริ่มที่จะเปลี่ยนเป็นฤดูกาลเนาะ แล้วมันมันเหมือนมันเหมือนกับโมเดลอะโมเดลก็คือไฮความกดอากาศสูงแล้วล็อกใหม่นะมายี่สิบเก้า
ค่ะ ค่ะ
เห็นเห็นแล้วบอกว่าสมัครกรุงเทพไปที่คนนี้เห็นบอกว่าจะมาช้าใช่ไหมครับพี่อาจารย์
เนี่ยก็ดูวันที่สามสิบนี่แหละถ้าอย่างเร็วก็คือยี่สิบเก้าในระหว่างวันอ่าไม่ใช่ระหว่างวันยี่สิบเก้ากลางคืนไม่ได้เข้าอีสานเนาะและ
ค่ะ
ใช่
ภาคกลางกรุงเทพมหานครเองก็วันที่สามสิบอ่ะ
ใช่
ตอนเนี้ยก็ต้องลองระวังและ เปลี่ยนป้างแต่จะมีลมกระโชกตรงไหน
ค่ะ
นี่ปัจจัยผมเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไม่ไม่เข้าเลยอาร์มมั้งเหรอครับคุณ
บ้างอันนี้ไม่รู้นะ
เอกอนงเทียนทองนะฮะ ช่วงเช้าไม่มาเลยนะฮะช่วงนั้นที่
ค่ะ มาค่ะมาเป็นเวรค่ะ
เอาละ อ่ามาเป็น
ค่ะ
มาเป็นใช่ไหม
เวร
ค่ะ คุณพรชัยขอบคุณมากเลยวันนี้เวลาน้อย
ใช่
โอเคครับขอบคุณมากครับผม
นะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
รับสายกันต่อนะคะ จากพี่ออนบางประกงค่ะ พี่ออนขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องพินพินจ๋า
จ๋า
สวัสดีค่ะ เอ่อ
พี่ตูน
ตู
สวัสดีครับพี่ออนครับ
ค่ะ พี่ออนเป็นไงบ้างร้อนแล้วสิเนี่ย ตอนนี้
ก็ ร้อนมากเลย แต่ก็มีเมฆนะคะ
ค่ะ อื
มันออกแล้วทางฝั่งทะเล
ม
ครับ
ค่ะ
ที่ยี่สิบเก้าเป็นวันออกพรรษา
ใช่ค่ะ
บ้านพี่อ่ะจะได้บ้างไหมคะ
น่าจะได้ครับในช่วงยี่สิบเก้าเอ่อมันจะเป็น
มีไหม
จะบอกว่าค่าทางนั้น บางปะกง ฉะเชิงเทราน่าจะสามสิบนะ
ค่ะ
น่าวันที่สามสิบครับผม
จ้ะ
ครับ
เนาะ
ก็ยังรออยู่นะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็ขอบคุณมากค่ะน้องทั้งสี่
แต่
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ พี่ออนค่ะต้อง
แต่พรุ่ง พรุ่งนี้ก็มีโอกาสได้นะพรุ่งนี้ก็มีโอกาสได้อยู่นะครับพี่ออนเพราะว่ามันมีลมตะวันออกเฉียงใต้ไงแล้วมันช้อนขึ้นมาแล้วมันขึ้นทางอ่าชลบุรี
สุดท้าย เนาะ เนาะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งบ้านพี่ออนบางปะกงใช่ไหม
ค่ะ
มันก็จะมีโอกาสที่จะ
ตะวันออกพอดีเลยนะคะ
ได้ได้นะฮะ
มีโอกาสเปรี้ยงปร้างนะคะสำหรับภาคตะวันออกค่ะ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ไปรับสายกันต่อทางเพชรบุรีทางภาคใต้ต้นๆนะคะคุณอาหนุ่มน้อยค่ะ
นะ
สวัสดีค่ะ คุณอาหนุ่มน้อยค่ะ
นี่แม่คุณสมควรไม่มาตั้งใจเซอร์
อ่าไม่เป็นไรค่ะ พี่ตุลก็ไม่เบานะคะ
ไม่เบา
ค่ะ
บ้าน
เพราะว่าพี่ตุลตัวหนัก <laughs> ค่ะ
น้ำหนักครับ
นะ แล้วการวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบเนี่ยยี่สิบเก้าเนี่ยลม ความเย็นจะมาดันเนี่ยเพชรบุรีนะก้นอ่าวไทยเนี่ยจะมีเปรี้ยงป้างจะมีฝนบ้างไหมฝั่งบ้านแหลมบ้านผมอะ
เพชรบุรีอยากเปรี้ยงป้างบ้าง
<laughs> มันมีได้วันที่สามสิบนะครับอาหนุ่มน้อยวันที่สามสิบสามเอ็ดนะครับยี่สิบเก้านี่ยังมาไม่ถึงแต่ว่าสามสิบสามเอ็ดน่าจะถึงครับ
เลย เนี่ยผมมีพยากรณ์พูดแล้วก็พยากรณ์ในสมองด้วยว่าลมตะวันออกยังมีการดันเข้าครับ ดันให้ฝนขึ้นฝั่งไหมจะมีประเภทนี้ไหมมาผสมไหม
มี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  มีเพราะว่าไอ้ตัวที่มันลงมาเนี่ยมันมันมา
นี่นะ
อ่าวันที่ยี่สิบเก้าตรงประเทศจีนก่อนจะไหมวันที่สามสิบว่ามันมันมีการย้อยออกไปทางด้านทะเลจีนนะครับ
ครับ แล้วว่าลมเย็นนี่จะมาแรงไหมที่ถามมาแรงเพราะว่าหากลมแรงเย็นเย็นแรงก็ปะทูมันจะได้
ไฮจะมาแรงไหมพี่ตูนขา
มันไม่ถึงกับแรงมากนะแต่อยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างแรงอยู่นะครับผมนะฮะแต่ว่ามันมาต่อเนื่องมาต่อเนื่องนะครับค่อยๆซึมมา
อ๋อ ค่ะ
นะ
เรื่อยๆครับ
ค่ะคุณอามาลุ้นนะ ค่ะ
ฮะ
ปานกลางถึงแรงนะ มาลุ้นมาลุ้นกัน ค่ะ
ก็ใช่ใช่ก็ก็ดูตะวันออกก็ต้องดูเหตุผลด้วยหากลงดันก็ผมก็จะเพิ่มความแรงน้ำในแกงคงจะได้เพิ่มอีกนะ
ครับ
ค่ะ
เอาบุรีก็คอยใครๆก็เก่งทั้งนั้นแหละแต่ว่าผมก็คนแก่ลง
ค่ะ
เจ็บ
<laughs>
ค่ะ คุณอา
เอาแค่นี้นะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณ
ค่ะ สวัสดีค่ะ รับสายกันต่อนะคะ จากคุณธวัชชัยฉะเชิงเทราค่ะ สวัสดีค่ะ คุณธวัชชัยค่ะ
เอชนานันท์แล้วก็ผอชัยชาญใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
บอกว่าอากาศร้อนครับผม
ค่ะ
<laughs>
ฟ้าใสเนาะ
แล้วแล้วจะมีพอ จะถามผอนิดนึงแล้วว่าระลอกใหม่นี่จะอยู่กับเรานานไหมครับความกดอากาศนะครับผม
ดูเหมือนว่าจะนานอยู่นะมันเหมือนกับว่ามาต่อเนื่องกันนะฮะไอ้ระลอกแรกที่มันมายี่สิบเก้าสามสิบเนี่ย
ค่ะ
แล้วสามเอ็ดมันจะค่อยๆออกไปแล้วไอ้ลอกใหม่มันมาทันพอดีมันก็เลยว่าตัวมันก็เลยไม่ไปไหนแต่มันมี
อ๋อ มามาต่อเนื่อง
มันมีลมตอนออกอยู่ไงมันก็เลยความชื้นบ้านเราในช่วงเนี้ยจะเหมือนกับว่าจะเย็นแต่ก็ไม่เย็นเดี๋ยวต้องให้คุณชนานันท์กลับบ้านไปเช็คอินเด็กที่อีสานแล้ว
ค่ะ ค่ะ <laughs> เดี๋ยวมีคนรายงานนะคะ ค่ะ
แล้วระลอกใหม่นี่ที่ว่าจะลงมานี่แรงไหมครับผมระลอกใหม่
<laughs> ปานกลางถือค่อนข้างแรงนะ นะครับ
โอ้บอกว่า ปานกลางค่อนข้างแรงแล้วเมื่อเช้านี่ผม ฟังแล้วเขาบอกว่าต้นเดือนพฤศจิกานี่จะมีฝนไหมอะครับแถวภาคตะวันออกแถวภาคกลาง
ภาคตะวันออกจะเปรี้ยงปร้างหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ครับช่วงช่วง
ฟ้าคะนอง
ช่วงต้นเดือนพฤศจิกาครับผม
มันจะไอ้ที่หามาหรือไอ้ที่จะเปรี้ยงป้างมันน่าจะเป็นปลายเดือนถึงวันที่หนึ่งนะ
ค่ะ
อ่าสามสิบสามเอ็ดไอ้หนึ่งก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่แล้วล่ะเพราะว่ามาต่อเนื่องงั้นในสภาพฝนนั้นจะเหลือแค่ ฝนธรรมดาแล้วแต่ว่าไอ้ช่วง
ค่ะ
วันที่สามสิบอ่ะ ผมว่าน่าจะถึง ตรงด้านฉะเชิงเทรา
ค่ะฝนฟ้าคะนองนะคะจะถึง
นะครับ สามสิบสามเอ็ดผมให้สึงเผื่อถึงสามเอ็ดเพราะว่ามันอาจจะหลงเหลือถึงตอนเช้าของสามเอ็ด
ค่ะ ค่ะถึงบ้านคุณธวัชชัยด้วยนะ ฉะเชิงเทราด้วยนะคะ ฝนฟ้าคะนองค่ะ
ครับแล้วจะถามแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้อุณหภูมิที่สนามชัยเขตเท่าไหร่อะครับผม
อุณหภูมิสนามชัยเขตเท่าไหร่คะวันนี้
สนามชัยเขตนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนะฮะ
สูงสุดเนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะ เอาภาพรวมได้ไหม
สูงสุดเหรอ
<laughs> เอาภาพรวมได้ไหมคะ ภาคตะวันออก
สูงสุดสนามชัยเขตนะฮะ
ภาคตะวันออกให้สูงสุดวันนี้ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ นะพี่ตูน
ไอ้ถ้าเป็นสนามชัยเขตของเราที่วัดได้เองเนี่ย
ค่ะ
สูงสุด สามสิบสี่จุดศูนย์ เมื่อวานนะวันนี้ก็น่าอยู่
ค่ะ
สามสิบ สามสิบห้า ได้แหละครับผม
ค่ะ
ครับรบกวนแค่นี้ครับผมสวัสดี
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณธวัชชัยนะคะ
ครับผมผมครับ
รับมือนะคะ ภาคตะวันออกนะคะ ระหว่างที่จะมีอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ พี่ตูนบอกว่าวันนี้พรุ่งนี้ก็ยังมีโอกาสฝนฟ้าคะนองได้
มีได้อยู่ครับผมใช่
นะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปทักทายนะคะ สิบสองนาฬิกาสี่สิบแปดนาที เราอยู่ด้วยกันจนไปถึง สิบสามนาฬิกาค่ะ ท่านผู้ฟังค่ะ ตอนนี้สามารถส่งคำถามเข้ามาในถ่ายทอดสดได้นะคะ ไปทักทายน้องต้นน้ำนะคะ บรมีนะคะ บอกว่ามาแล้ววันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะที่มาเป็นกำลังใจให้กันตลอดเลยนะคะ น้องต้นน้ำ คุณอเนกค่ะ สวัสดีครับ ท่าข้ามพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานีร้อนมากครับ ร้อนแบบนี้จะเป็นยังไงบ้างพี่ตูนมีฝนหรือเปล่า
ก็มีอยู่นะมีมาเป็นระยะระยะในช่วงนี้ยังไม่ได้เยอะแต่ว่ามันจะไปเยอะในช่วง ที่ไฮลงมานะไอ้วันที่ลงมาลงทะเลก็สามสิบ
ค่ะ
สามเอ็ด หนึ่งนะฮะ
ค่ะสามสิบสามสิบเอ็ดหนึ่ง
มาเรื่อยๆเลยคราวนี้ฝนก็น่าจะชุ่มฉ่ำอยู่แหละนะตอนนั้น
ค่ะ สุราษฎร์นะคะ ไปที่พี่ประสบสุขนะคะ บอกว่าสวัสดีครับ ตลอดสัปดาห์ชัดเจนครับ ฝนจะเป็นฝนที่ข้ามมาจากอ่าวไทยมาตกที่กระเปอระนองนะคะ ขณะนี้ก็มืดครึ้มอีกแล้วฟ้าเริ่มลั่นสนั่นเลย
อือฮึ
ที่ระนองค่ะทางภาคใต้นะคะก็เป็นช่วงของเขาใช่ไหมคะพี่ตูน
ครับ ใช่ ใช่เป็นจะบอกว่าช่วงของเขาไหมก็เป็นช่วงของเขานี่แหละนะฮะเพียงแต่ช่วงนี้มันผ่อนลงเพียงแต่ว่าฝนทางด้านระนองเองเนี่ยว่าจะเป็นขึ้นจากอ่าวไทยที่ข้ามข้ามเขตมานะครับแต่พอมันเป็นลมออกแบบนี้ก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ local ของเขาที่ติดทะเลอะลมทะเลก็จะมาช่วยเสริมที่ทำให้ลมตะวันออกมาปุ๊บอีกช่วงหนึ่งเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้เข้ามาก็เกิดการปะทะกันยกตัวขึ้น
ค่ะ อืมเปรี้ยงปร้างเลย
นะและแนว และแนวภูเขากั้นอยู่ด้วยอย่างเงี้ยมันก็เลยเกิดการยกตัวได้ดี
ค่ะ นะคะตลอดเลยไม่ขาดสายนะคะสำหรับระนองพังงานะคะพี่ประสบสุขให้กำลังใจมาด้วยพี่สมพิษวงศ์สุวัสดิ์สวัสดีครับสวีสวีชุมพรมีเมฆบางส่วนอากาศร้อนนะคะแล้วจะมีฝนไหม
ครับ วันนี้
ค่ะ
มีได้อยู่ครับมีครับแต่ไม่ได้เยอะนะฮะครับ
สวีชุมพร ค่ะมีโอกาสนะคะแล้วก็สำหรับกำลังใจขอบพระคุณมากๆค่ะพี่สมพิษบอกว่าชมแชร์เรียบร้อยพี่อนันต์ด้วยนะคะคุณวันสิรินะคะวันนี้ที่เมืองพิษณุโลกจะมีฝนหนักหรือเปล่าคะเที่ยงนี้รู้สึกว่าจะครึ้มมารอบด้านเลยค่ะ
พิษณุโลกจะมีหนักไหมมีฝน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีฝนแต่แค่ว่าไม่ไม่ถึงกับหนักนะอาจจะดูแรงเป็นแต่เป็นช่วงสั้นๆนะ
ค่ะ
มันตกมาปุ๊บแบบตกใจหน่อยเบอร์สองเบอร์สามเกียร์
ใช่ใช่
<laughs> ที่ปั่นน้ำฝนเบอร์สองเบอร์สามแต่ปริมาณมันไม่ได้
แต่ไม่ตกแช่ ค่ะตอนนี้จะไม่แช่แล้วเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
จะเป็นโครมครามเหมือนเมื่อตีหนึ่งของที่บางนานะคะก็โครมครามมาไม่ถึงสิบห้านาทีก็ดูเงียบไปนะคะคุณวันวิภาค่ะสวัสดีค่ะที่อำเภอโนนสูงโคราชอากาศดี
ครับ ครับ อืม
อากาศดีน่าไปเที่ยวนะคะสำหรับโคราชเช้าๆก็เย็นแล้วนะคะ คุณวราพรสวัสดีค่ะสวัสดีเช่นกันนะคะพี่ประสบสุขบอกว่าจะแล้งขาดไปเลยเนี่ยจะได้หรือเปล่ากระเปอชาวสวนยางจะได้กรีดยางเนาะ
อ๋อยังครับผมช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่ร่องฝนยังอยู่ใกล้ๆในบริเวณแถบภาคใต้กึ่งกลางอยู่นะครับไอ้ตรงเนี้ยยังยังยังไม่ได้แห้งเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ยังเป็นตลอดช่วงที่จะมีฝนอยู่นะคะสำหรับภาคใต้นะคะทั้งสัปดาห์นะคะ
ใช่ใช่
แล้วก็พิชนาฐานะให้กำลังใจมาคุณจันทนาด้วยนะคะสวัสดีค่ะท่านผู้ดำเนินรายการทุกท่านสำโรงแบลิ่งค่ะใน เอฟ ซี ที่น่ารักของเราตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะวันนี้กรุงเทพและปริมณฑลพี่ตูน
<laughs> สำโรงแบริ่งถ้าดูจากที่คาดการณ์โดย
ค่ะ
อ่าแบบจำลองของกรุงเทพมหานครเองนะ
ค่ะ
ในตอนเช้าก็ตกไปรอบหนึ่งและกลางวันก็พักและรับแสงแดดเต็มๆนะครับผมนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ในช่วงเย็นจะมีได้ไหมนะครับ ช่วงเย็นก็มีไม่มากแล้วอะนะเพราะฝนในลมเซาท์อีสเนี่ยมัน
ค่ะ
มันเอ๊ะแต่แต่ตอนกลางวันเมื่อกี้น้องพินดูแล้วมันก็มีอยู่ข้างบนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ได้มีข้างล่างนะครับ
ค่ะ
สำโรงแบริ่งบางนาอยู่ไหนเอ่ยอ่าบางนาอยู่แถบนี้โอเคโอกาสน้อยอยู่ครับผมโอกาสน้อยครับ
ค่ะ ค่ะ เริ่มเบาๆแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้ก็จะยังมีโอกาสทั่วกรุงเทพและปริมณฑล
ครับ เออไม่ได้ไม่ค่อยได้ทั่วแล้ว
ค่ะ
ไม่ค่อยได้ทั่วก็คือมันน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆแต่ว่า
เป็นบางเป็นบางเขตเท่านั้นใช่ไหมคะ
ครับเป็นแค่บางเขตแต่พรุ่งนี้ก็มารับใหม่นะครับพรุ่งนี้มันรู้สึกจะกระจายค่อนข้างดีอยู่
ค่ะ ค่ะคุณวราพรนะคะแจ้งเข้ามาบอกว่าเขตจอมทองตกตอนเที่ยงค่ะตกไม่นานค่ะ
ครับ อืม
นะคะขอบพระคุณค่ะคุณพี่ประสบสุขว่าฟ้าปิดสนิทเลยกระเปอร์นะคะขอบพระคุณค่ะคุณกิฟต์ค่ะต้องอำเภอตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์ฝนจะหมดเมื่อไหร่ ถามถึงเรื่องฝนหมด สิ้นเดือนหมดหรือยัง
เอาฝน เอาฝนน้อยดีกว่าเนาะ
เอาฝนน้อยเอาฝนน้อย
<laughs> มันยังไม่แห้งไงมันยังไม่หมดเพราะว่าไอ้ฝนน้อยวันที่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไอ้สามเอ็ดหนึ่งสองสามนะครับก็ก่อนก่อนหน้าสามก่อนสามเอ็ดก็ฝนเปรี้ยงป้างก่อนนะ
ค่ะเอาฝนน้อย ค่ะ
นะครับ
ก่อนหน้านี้ระหว่างนี้ไปถึงยี่สิบเก้านะคะวันนี้ถึงยี่สิบเก้าก็จะเป็นฝนฟ้าคะนอง
ฝนฟ้าคะนองนะฮะยี่สิบเก้าสามสิบอ่ะมันเป็นช่วงรอยต่อวันยี่สิบเก้าสามสิบก็จะเป็นฝนค่อนข้างรุนแรงนะไอ้ไม่ใช่รุนแรงหมายถึงฟ้าคะนองที่แรงนะครับฟ้าแรงแล้วก็ฝน
ค่ะ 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 ฟ้าแรง
ฝนอาจจะมือวูบมานะฮะ
จากสามสิบเอ็ดไปก็จะเบาลง
แต่มันก็เบาลงแล้วก็ฝนน้อยแล้วเป็นฝนเล็กน้อยถ้ามีไม่มีก็คือไม่มีเลยนะบริเวณนั้นครับ
ค่ะ ค่ะ ไปที่คุณสุขศรีให้กำลังใจมาคุณธงชัยด้วยนะคะคุณศิริลักษณ์ค่ะสวัสดีค่ะคุณราชสีห์ค่ะเช้านี้ที่อำเภออากาศอำนวยสกลนครฝนตกลมแรงครับ
อืม
ทำไมเป็นเช่นนั้น
ครับ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นก็อย่างที่บอกแหละ
ค่ะฝนตกลมแรง
เพราะไฮนี่มันอ่อนลงไป
ค่ะ
มีลมทะเลที่เข้ามานะฮะมันเหมือนว่าเป็นขอบขอบของความกดอากาศสูงนี่แหละและ
ค่ะ ค่ะ
ลมช้อนขึ้นมาทำให้การไต่ขึ้นของฝนเนี่ยไต่ขึ้นตามขอบของบริเวณแถบนั้นก็เลยทำให้มีฝนที่เกิดขึ้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ในเมื่อวันนี้มันเป็นช่วงแรกที่ไฮมันอ่อนลงไปค่อนข้างชัดเจนที่อยู่นอกประเทศไทยเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็วันพรุ่งนี้มันก็ยังอ่อนอยู่งั้นฝนที่นำความชื้นเข้ามาก็ยังทำให้ในบริเวณแถบอีสานเองเนี่ยมีฝน
อีสานบน
ได้ได้ได้กระจายตัวได้ดีขึ้นนะครับนะ
ค่ะ อีสานบนอีสานล่างด้วยหรือเปล่าคะ
อีสานล่างด้วยอีสานล่างด้วย
ค่ะก็จะมีฝนฟ้าคะนองยังมีฝนฟ้าคะนองอยู่ไปถึงวันที่สามสิบเลยไหมคะ
ครับ ถึงสามสิบเลยเพราะว่ายี่สิบเก้าสามสิบเองเนี่ยมันดันกลับมาใหม่เพราะว่า
นะคะ ค่ะ
น้องก็ลองก็ลองนึกดูว่า
อื
ไอ้ความชื้นที่มันเข้ามาและความร้อนมันเพิ่มขึ้น
ม ค่ะ
และอากาศเย็นมันดันมาใหม่ ไอ้มันก็ดันความชื้นแล้วก็อากาศ
ค่ะ
ยกตัวก็ยกตัวได้ดีขึ้นนะฮะอันนี้อันนี้จะเป็นการคอนทัสของอากาศแหละก็ทำให้มีฝนฟ้าคะนองที่ค่อนข้างแรงในช่วงของ
ค่ะ
แต่ให้ระวังคืนยี่สิบเก้านะคืนยี่สิบเก้าที่เข้าต่อสามสิบนะไอ้ตรงเนี้ยมันจะมันมัน
คืนยี่สิบเก้า คืนวันออกพรรษาเลยพี่ตุล
ใช่ใช่ใช่
เนาะ
ส่งก็มันเหมือนฤดูกาลเลยว่าวันออกพรรษาปุ๊บจะเข้าสู่ฤดูหนาว
ค่ะ ค่ะ
นะเพียงแต่ว่าทางอีสานเองจะได้รับความรู้สึกก่อนนะครับเพียงแต่ว่ายังไม่ถึงกับหนาวมากเพราะมันเป็นแค่เอ้ยอากาศเย็นๆแต่มันมีฝนก่อนในวันที่ยี่สิบเก้า
ค่ะ ค่ะ
สามสิบเนี่ยสามสิบเอ็ดแล้วเราจะรู้สึกว่าเอ้ยลมมันเป็นลมตอนออกตะวันออกเฉียงเหนือ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะมีอากาศเย็นมาบ้างแต่ยังไม่ถึงกับเย็นเย็นจัด
ฉะนั้น ฉะนั้นพี่ตูนถ้ามองถึงตรงนี้ก็เป็นอันตรายกับพวกเกษตรกรด้วยเรื่องการเก็บเกี่ยวนะคะ
อ่าใช่ใช่ ช่วงเก็บเกี่ยวนี้ก็ต้องระวังเพราะว่าผลผลิตต่างๆไม่ว่าผลไม้หรืออะไรก็ตามนะครับไอ้ตรงนี้ก็ต้องความเสียหายที่เกิดขึ้น
ฉะนั้น ค่ะ เสียหายได้นะคะ ฉะนั้นก็ช่วงเนี้ยยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดถึงไปถึงสามสิบเลยนะคะโอกาสที่จะมีฝนฟ้าคะนองเกือบทุกภาคเลย
ครับ ก็เกือบทุกภาคเกือบทุกภาคที่เน้นๆของผมเน้นยี่สิบเก้าสามสิบนะทางอีสานเนี่ยเพราะว่าถ้าในช่วงนี้มันจะเป็นแค่ฝนที่เข้ามาปกติมีฟ้าคะนองอาจจะไม่มีลมกระโชกแรงแต่ว่ายี่สิบเก้า
นะคะ ค่ะ ค่ะ
สามสิบแบบมันมีความแตกต่างกันของอากาศก็อาจจะทำให้
ค่ะ
มีลมกระโชกแรงที่เกิดขึ้นได้
เตรียมรับมือด้วยนะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเป็นสิ่งที่แบบอากาศแปรปรวนหลากหลายอากาศนะคะสำหรับท่านที่ปรับตัวไม่ทันก็จะเป็นไข้ได้นะคะรวมถึงผลผลิตทางการเกษตรด้วยเฝ้าระวังนะคะ
ครับ อือฮึ
ไปถึงช่วงออกกำลังเอ่อทำบุญพอดีเลยนะคะคุณพี่วันธนีค่ะให้กำลังใจมานะคะคุณ
ครับ
สมเกียรตินะคะรายการอากาศบ้านเราออกอากาศวันไหนครับวันถ้าออก on air นะคะอากาศมีการถ่ายทอดสดเนี่ยก็จะเป็นวันศุกร์ค่ะแล้วก็วันจันทร์ด้วยใช่ไหมคุณอิท วันจันทร์ด้วยแต่ว่าวันจันทร์ไม่ได้ถ่ายทอดนะคะเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงค่ะ คุณบัญชาค่ะทางใต้แถวไหนที่ไม่มีฝนต้องทนร้อนไปก่อนออกพรรษาคงเจอฝนมั้งใช่ไหมคะ
อืม ออกพรรษาเนี่ยฝนมา
ใช่ นะคะ
เกือบทุกพื้นที่เลยครับว่า ผมจะพูดเต็มพื้นที่ก็กระไรอยู่นะ <laughs> ครับ
ทางภาคใต้ทางภาคใต้เนาะ ค่ะใช่เลยนะคะคุณบัญชาคุณเกรียงไกรค่ะทักทายเข้ามานะคะขออนุญาตสอบถามครับวันที่สามสิบเอ็ดตุลาสภาพอากาศมีแนวโน้มเป็นอย่างไรบ้างครับภาพรวมค่ะสามสิบเอ็ดตุลาค่ะ
สามสิบเอ็ดนะวันเดียวนะ
พี่ตุลค่ะ ค่ะ
<laughs> ประเทศไทยตอนบนฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเป็นบางพื้นที่แบบโดยสรุปนะครับผม
ค่ะ
อีสานเนี่ยฝนน้อยลง ภาคเหนือฝนน้อยลง ภาคกลางเน้นภาคกลางตอนล่าง และก็ซีกตะวันตกนิดนึงนะครับ แล้วก็ภาคภาคตะวันออกก็ฝนลดลงแล้วในพื้นที่สามสิบเอ็ดแต่ยังคงมีเป็นบางพื้นที่อยู่
ค่ะ
ภาคใต้
ค่ะ
ฝน มากกว่าเพื่อน นะครับไอ้ตรงนี้ก็ต้องระวังเรื่องของฝนตกหนักสำหรับภาคใต้ครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดนะคะที่ถามเข้ามานะคะฝนน้อยลงนะคะจะหมดฝนวันไหนก็ยังไม่หมดนะคะคุณรังสรรค์มีคำถามต่อ
ยังไม่หมดสนิทนะครับผม
ค่ะ คุณเชนค่ะให้กำลังใจมาคุณชะลอบอกว่าสวัสดีครับถึงตอนใต้ตอนบนไหมครับเรื่องของฝนฟ้าเนี่ย ถึงเพชรบุรีด้วยใต้ตอนบน
หมายถึงวันที่เท่าไหร่อ่ะ
เอ่อช่วงนี้ค่ะไม่ได้ถามวันที่มา
อ่าถ้าในช่วงนี้นะภาคใต้ตอนบนยังมีฝนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไอ้ที่ไฮและร่องใหม่ที่ลงมาเนี่ยยี่สิบเก้า สามสิบก็จะถึงด้วยนะครับ เออไฮลงยี่สิบเก้าแต่จะถึงภาคใต้ตอนบนที่ดูรุนแรงหน่อยก็ถึงที่สามสิบเนาะสามสิบ
ค่ะ
สามสิบเอ็ดเนี่ยก็เพชรบุรีประจวบก็จะมีฟ้าคะนองที่อาจจะดูรุนแรงได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ภาคใต้ก็จะได้รับผลกระทบจากไฮที่มันลงมาเรื่อยๆและเป็นลมตะวันออกที่เข้าสู่ภาคใต้ก็ทำให้ในช่วงออกพรรษานี่แหละภาคใต้ฝนเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ ฝนเพิ่มขึ้นฝนตกต่อเนื่องนะคะสำหรับภาคใต้นะคะสำหรับไทยตอนบนก็จะค่อยๆลดลง
ครับ ครับ ค่อยๆลดลงครับ
ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดไปนะคะ ค่อยๆลดลงแบบนี้จะได้สัมผัสหนาวเลยไหม
ยัง ยัง
ยัง
ได้แค่เย็นๆครับ
<laughs> ยังไม่
เย็นๆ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 
แค่เย็นๆนะคะ ทักทายคุณพิทพรค่ะพะเยาแดดจ้าเลยขอบพระคุณค่ะคุณสุทินด้วยนะคะคุณสุวินด้วยนะคะขอบพระคุณทุกท่านเลยจันทบุรีจะมีฝนอีกหรือเปล่าจะมีหนักอีกไหมจันทบุรีค่ะ
มีหนักให้อยู่ครับผมนะฮะ
ค่ะ
ถ้าในช่วงสัปดาห์นี้ก็ มีโอกาสหนักได้ก็ที่มันไล่ลงมา ยี่สิบเก้า
ค่ะ
สามสิบ นะ
แพร่ค่ะพี่ตูนจะมีฝนไหมคะจังหวัดแพร่
แพร่
ค่ะ
แพร่วันนี้เหรอ
ค่ะมีไหมคะมีโอกาสไหมคะ
แพร่มีโอกาสครับ เพราะตอนนี้ปัจจุบันเองเนี่ยก็มีอยู่ตรงสูงเม่นเนาะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีร่องกวางนะฮะ
ค่ะ
การเคลื่อนตัวของฝนในแถบนี้ก็
กระจายดีนะคะ
กระจายกระจายเป็นจุดๆอยู่นะฮะในในข้างในตัวเมืองเองเนี่ยก็อาจจะมีได้บ้างนิดหน่อยครับผม
รู้สึกว่ากระจายดี ค่ะ อีกหนึ่งนาทีนะคะ เดี๋ยวนะคะศรีสัชนาลัยสุโขทัยจะมีฝนไหมคะ
สีสัตว์นะฮะ
ค่ะ
มีได้บ้างนิดหน่อยครับผมไม่เยอะแต่พรุ่งนี้ก็มีน่าจะมีการกระจายตัวดีขึ้นนะฮะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านมีให้ค่ะ พี่ตูนสรุปลักษณะอากาศวันนี้ค่ะ
วันนี้ฝนสำหรับประเทศไทยเองยังมีการกระจายตัวที่ดีอยู่นะครับผมนะฮะเนื่องจากมีลมตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้นะครับและลมใต้เนี่ยพัดเข้าสู่ประเทศไทยนะครับไอ้ตัวนี้ก็เลยทำให้ประเทศไทยตอนบนเองเนี่ยมีความชื้นที่ดีเอื้อต่อการเกิดฝนได้ดีมากในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะไอ้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนี่ยยี่สิบเก้าก็จะเป็นความกดอากาศสูงที่ดู ที่จะไล่ลงมาใหม่นะครับก็ทำให้ประเทศไทยตอนบนเองเนี่ยก็อาจจะดูมีฝนช่วงยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าอาจจะถึงสามสิบนะฮะสามสิบเอ็ดก็ลดน้อยลงเรื่อยๆตามลำดับไปนะครับส่วนภาคใต้เองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ฝนในช่วงนี้ก็ดูน้อยแต่จะตรงข้ามกับประเทศไทยตอนบนก็คือช่วงที่ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดเนี่ย
ค่ะ
ภาคใต้ฝนเพิ่มขึ้นนะฮะฝนเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ก็อาจจะมีลมแรงนิดหน่อยนะครับผมนะฮะแล้วก็อาจจะมีฝนตกหนักที่เกิดขึ้นได้สำหรับภาคใต้นะครับ
เบา ค่ะ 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 ภาคใต้พอออกพรรษาไปก็ฝนเพิ่มขึ้นแล้ว
ฝนเพิ่มขึ้นนะฮะฝนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในช่วงแรกๆนี่แหละยี่สิบเก้า
นะคะ
สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่งนะครับ
ค่ะ เตรียมรับมือนะคะ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ขอให้ทุกท่านรับฟังย้อนหลังนะคะ กับ Facebook Live ของเราแล้วก็ Facebook ใน YouTube ด้วย TMDRadio นะคะ แล้วก็คำถามที่เหลือนะคะ เดี๋ยวเราตอบให้ ได้หลังหลังไมค์จบรายการนะคะ ขอบคุณพี่ตูนมากๆค่ะที่มาอัปเดตสภาพอากาศ แล้วก็น้องเบน Facebook Live คุณอีทนะคะควบคุมเสียงรับโทรศัพท์ค่ะ วันนี้ดิฉันพินพร้อมทีมงานขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีมีความสุขทุกท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับ